สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ แกงเผ็ด มะเขือปลาซิวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราขอ จัดการผ่ามะเขือก่อนนะครับ พอประมาณนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Patcharakrit ริวเช่นเคยนะครับ เก็บเมนูอาหารพื้นบ้าน สมัยโบราณนะครับ สมัยนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แกงเผ็ดมะเขือเปราะ ใส่ปลาซิวนะครับ ปลาซิวก็ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ของอำเภอบ้านค่ายนะครับ ในราคา จานละ20 บาทนะครับ ปลาซิวค่อนข้างแพงนะครับ วันนี้ก็มีลมโชยๆจะมีเสียงลมบ้างนะครับ เพราะเรายังไม่มีไมค์ตัดเสียงนะครับ แต่แบบเอาเพียวๆนะครับ สดเพียวๆนะครับ คลิปอาจจะ ไม่เด่นชัดนะครับ ตัดอาจจะไม่เรียบร้อยครับ นี่ก็เพิ่ง ทำคลิปนะครับ ได้ยังไม่ถึงสัปดาห์เลยนะครับ หรือไม่ก็สัปดาห์ฝ่าๆนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยังไม่ค่อยจะมีอุปกรณ์อะไรนะครับ ถ้าผู้ชมท่านใด อยากให้กำลังใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
หนูผิดใช่ไหม
ครับทำไปเรื่อยๆครับ วันนี้มีไม่เยอะนะครับ อาจจะได้สักประมาณสักถ้วยหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ใช้พริกน้ำพริกสำเร็จรูปนะครับ เป็นน้ำพริก แกงเผ็ดนะครับ ซื้อมาจากตลาดไผ่ล้อมนะครับ แล้วก็จะมีส่วนประกอบของเราก็จะประกอบไปด้วย มะเขือเปราะ ก็พอประมาณ ถ้วยหนึ่งได้นะครับ พริกแกงเผ็ดนะครับ แล้วก็ปลาซิวนะครับ ซื้อมาจากตลาดนัดหนองระรอกนะครับ แล้วก็ ใบกะเพราเล็กน้อยนะครับ จากหน้าบ้านนะครับ ประมาณนี้เราก็สามารถทำได้แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีส่วนประกอบก็จะมี น้ำปลานะครับ เพิ่มความเค็มนิดหน่อยนะครับ กลมกล่อมอร่อยนิดหน่อยนะครับ มะเขือนี้ก็ซื้อมาจากตลาดนัดตะรวมนะครับ แผงตะรวมขายผักนะครับ ไม่ใช่ตลาดนัดเป็นแผงครับ ตะรวมจะขายตอนเช้า ตะรวมขายไม่แพงนะครับ ตะรวมก็ขายถุงละ10 บาทเท่านั้นนะครับ ถุงก็โอ้มีหลายลูกอยู่นะครับ ที่อื่นเขาจะขายประมาณขั้นต่ำก็น่าจะ30 บาทนะครับ แต่เนื่องจากตะรวมเขาปลูกเองนะครับ เขาก็เลยขายถูกๆครับสำหรับคนที่ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ไม่อยากซื้อกับข้าวก็มาซื้อของตะรวมครับ ถูกทุกอย่างครับ ทุกอย่าง10 บาทหมดนะครับ ผักทุกอย่างนะครับ มะเขือแตง ผักกูดผักบุ้งครับหลายๆอย่างรวมกันนะครับ ก็10 บาทหมดนะครับ ครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับมะเขือนะครับ นี่ครับ นี่คือวัตถุดิบของเรานะครับประกอบไปด้วยพริกแกงนะครับพริกแกงเผ็ดครับ แล้วก็กะเพราปลาซิว แล้วก็มะเขือเปราะแล้วก็น้ำปลานะครับ เริ่มเลยครับติดแก๊สก่อนนะครับ ก็อะไรไหนนะครับ เราใส่มะเขือและปลาซิวลงไปแล้วนะครับ อันนี้คือแกงเผ็ดมะเขือใส่ปลาซิวนะครับ ปลาซิวก็เป็นปลาตัวเล็กๆมาจากท้องนานะครับ เดี๋ยวนี้หาค่อนข้างยากนะครับ พอดีไปตลาดนัดที่หนองละลอกมานะครับ เลยเจอมาเลยซื้อมา2 จานครับ ให้บ้านแม่1 จานแล้วก็บ้านผม1 จานนะครับ ผมก็จะเอามาแกงเผ็ดมะเขือนะครับ นี่ก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าทุกครั้งที่ทำไปก็ผ่านหมดนะครับ ผ่านหมายความว่ากินได้นะครับ ค่อนข้าง รสชาติค่อนข้างที่จะอร่อยเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้เจียวตัวเองครับ เอาเรื่องจริงครอบครัวการันตีได้เลยนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำอาหารมื้อเช้านะครับ กับ แกงมะเขือเปราะใส่ปลาซิวนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มจะ น้ำแกงเริ่มจะเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยคนนะครับ ถ้าคนบ่อยเนื้อปลาจะเละนะครับ พอเริ่มจะสุกเราจะใส่ใบกะเพรานะครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอม ใส่กะเพราเพียงเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา มีรสเค็มนิดหน่อยนะครับ แต่บางคนอาจจะชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปด้วยก็ได้นะครับ นิดๆนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ นี่ครับเดือดแล้วครับ เห็นไหม ปกๆเลยนะครับ มีฟันขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้มันท่วมมะเขือก่อนแล้วค่อยคนนะครับ นี่ยังไม่ท่วมดีนะครับ พริกก็เป็นพริก แกงเผ็ดนะครับ หรือเรียกพริกแกงป่านะครับ ซื้อมาจากตลาดไผ่ล้อมนะครับ ไม่แพงนะครับกิโลก็100 กว่าบาทนะครับ เราก็ใช้ได้นานนะครับ เราขอคนก่อนนิดนึงครับ กล้องสั่นไหวเหมือน after shock เลยนะครับ แบบแผ่นดินไหวเมื่อวานนะครับ after shock นะครับ ที่กรุงเทพก็ทำให้ตึกถล่มลงมาด้วยนะครับ after shock ไม่กินค่อนข้างโอเคนะครับ เอาใส่น้ำปลานิดนึงนะครับ กะเอานะครับ แล้วผมเป็นคนที่ขาดหวานไม่ค่อยจะได้ครับ ผมก็ขอ น้ำตาหน่อยนึงนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ใส่แต่ผมใส่นะครับ ใส่ไม่เยอะครับ แค่นี้ครับ ผมใส่แค่นี้เองครับ นิดเดียวครับ ให้เป็นกระใสหน่อยนึงนะครับ ไปเราก็จะใส่ใบมะกรูด เอ้ยไม่ใช่ ใบกะเพราของเราก็นิดเดียวครับ เก็บจากหน้าบ้านครับ เป็นกะเพราแดงครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ ไม่ได้เยอะเลยนะครับ เคี่ยวหน่อยนึงนะครับ ควันขึ้นนะครับ หอมมากเลยครับ นี่สุกแล้วนะครับ เราจะปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊สแล้วนะครับ เราก็จะตักใส่ อุ้ย ร้อนนะเนี่ย หม้อหูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หูหม้อ นี่ครับ แกงมะเขือใส่ปลาซิวของเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ริวนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ